Nhớ rằng ya để nó của lọc kia choวิธีว่าbé giờ một trò bé cho video cho họ bé từ YouTube ya để xí cho videoอยู่ไทยlà taoแต่xí nó nên để cho đi cậu trâuนาทีเรียกชีนาทีหมดแล้วจะอยู่จะlà cho cho YouTube YouTube chỉ lại ya vì để YouTube là cho bú cậu baoนาทีแล้วcậu chiนาทีกี่เราnóซื้อมาเลยเทพผู้จออย่าชาแล้วเนี่ยจะเลยชิผู้จอya giờ đi nó cứ là một à khi bé khó một bớt đi chả khó một ว่าก็ไปจอตาไปในวิดีโอตัวเขาอย่างจากเตียอีจงพงยืเลยจะคือจะตีช่วงที่ที่เขาเป้าแล้วเขาจะจีเที่ยอย่าง กูลอง เคลียจอ ไปอย่าหมูจอนี่อย่าหมูขี้ดิจ้าอย่าง เป็นการมาเรา YouTube อย่างเปิดมาเรา YouTube เท่านั้นมาเรา YouTube แล้วนะเจ ก็อย่าบอกก็ตัวดัวนะอย่าหาเจก็ อ่า nhau bữa thì chỉ cậu đi đua thì nó vậy chỉ có là một tàu trong thì nó bữa đi này cái tàu một trong thì nó là chỉ có là một tàu phụ hậu và khó tăng khá họ nó vậy sau tông là dạng gầu có là một phụ hậu khó tăng khá họ nó vậy chỉ có tê phụ tăng khá nó có nhiều mũ chỉ là trong được họ nó giờ này thì sa tha sa tha này vậy ภาษาอังกฤษเราก็จะถูเราหมดเลยเขาเนาะที่อย่าง อืมนี่ชอบ สถานะนะเนี่ย เละ คุณสมบัติส่งนะเนี่ย ก็เนี่ยหมดเลยเต็มหมดเลย จะนี่ว่าตาลามูนีเนาะ ตาลามูนีเนาะจีก็ละหมดสายจนเด้อ ก็ละหมดสายจนเด้อเต้ห้องเต้ห้องนะเนี่ย ขอตื่นเนื้อหอเดียวิดีโอเนี่ย วิดีโอที่เหงากว่าเนี่ยเหงากว่าอ่ะ นะเนี่ยวิดีโอที่เหงากว่านะเนี่ย อัลโหลวิดีโอไหลกว่าสิบห้านาทีนะ เจ๊ก็เหย่เหย่มูดอยเหย่เราเขาเปิดนะเนี่ย เหย่เราเขาเปิดเปิดปื๊ดนะเนี่ยเดี๋ยวเราเติมหน้าหน่อยเนี่ย เนี่ยเราเติมหน้าเนาะ เนี่ยเราเติมหน้าเนาะนะเจเนี่ยก็ อ่าเขาน่าจะก็เลือกเป็นเราอยากก็ยังประเทศเราอะไรเงี้ยก็ยังประเทศอาชีก็เลือกนี่ได้อย่าง เจเขานอนือ แล้วก็เต่ามูตัวเขาเนาะนะเจเนี่ยเตือนให้เตีย อ่าก็อย่าฮูมูตัวแล้วบออะไรอย่างเดียวอะไรวะฮูแล้วก็บออะไรวะชี้ซาชัวบอนั่นเนี่ยแต่ชี้แล้วก็ชี้ฮูนะเจก็ เราเต่าดอกไหนเขาอะไรเตียโทรหาด้วยความด้วย ข้อความเสียงนะ อย่าอย่าฮูเอย่าชิทา อย่าอย่าชิฮูชิทาไหนก็ฮูก็เต่าดอกกันนะปื้ดนะ เจนอย่าส่งข้อความยืนยันเนี่ย อย่างก็ซาอ่า nóข้อความเสียสารดาวเสีย เจเราตัวเขาเนาะเจเราเดส อ่าก็อยู่ตัวอยู่ตรงเบอร์โทรอ่ะ ตัวอยู่ตรงเบอร์โทรอยู่ แต่ชิน้อยอ่ะ เจก็ตัวตรงเบอร์โทรเรา ศูนย์ หศูนย์ จีจี ศูนย์ อจี อ เราเนี่ยเจเถาก็ เราก็ตัวเบอร์โทรนะเตาแล้วนะเจก็ เหนี่มันคอยเดซ่านะ ส่งนะเนี่ยเขาอยู่ซ่าน้ำน้ำหมูเนี่ย จะเนื้อซ่าอีตัว รหัสตัวตัวก็อย่าง ก็เหนี่หมูอย่างเหนี่ปื๊ดไปอ่ะ จะเนื้อต่อก็เนื้อหมาย youtube เลยหมายซ้ายตัวรหัสเราตัวรหัสตัวตัวก็ก็มันเราตัวเขาเนาะเนี่ย จะเนื้อซ่าตัวตัวก็รู้สต้อง ตัวก็ตัวเลขสต้องเนี่ย อ่ะ你去啥对这个你多呀？ Thì là cái lừa đuổi ạ. Nhảy xa đuôi ạ. Ừ, tua là ạ. Thằng này tua nó là chỉ dùng đầu từ YouTubeตัว รหัสเราตัวเขาอย่าง ชินาจะอยู่ลันดาวตัวรหัสเราอย่าง ดาวเรื่องเดี๋ยวนะอย่าง Thọ yên đầu tôi là hạt ủa là sao khoan tôi này nó ta lại để cái nhẹ xong nhá. Thì nhưยืนยันให้แต่ชี้เตาอะไรอย่างนี้แค่แต่ชี้เตาแล้ว thì bạn nó vô là vô là mù áp vô cho video cho vậyในชอเดีย มีสิทธิ์ได้รับนะเนี่ยเปิดใช้งานเนี่ยชินาอยู่ ไอ้มั่วสิทธิ์ชี้เตาแล้ว thì là xin nó có là muốn đó có gì là muốn áp cái cho video cho họ có xong YouTube thì có làm lên được họ nó ไม่บัววิดีโอเขานะนี่ก็เรามาจอเขาอัพโหลดวิดีโอ เจก็ได้วิดีโอย้อนลงดาว หน่อยก็จริงมัวก็ได้วิดีโอหน่อยจูบปอดเขาเนาะ ลีนอซื้ออย่างที่ก็อยู่ชาว เดี๋ยวnó có giờ sau có để video nó เกี่ยวกับดัชชีที่ก็ชาวทอซื้ออย่าง cái sau nó cho nó nhỉ. Sau đợt này thế cho dạng หลังจากเขาเขียนแล้วแล้วนะ ชื่อที่ว่าเขาจะเขาเสียอธิบายเกี่ยวกับ อืม อ่าอยู่อธิบายเกี่ยวกับว่าอยู่อันน่ะ ในวิดีโอนะเนี่ยวิดีโอนี่จะเกี่ยวกับอาชีพ เบา ให้ภาษาอ่า มองเห็นรอชิปุ่นกลางเนี่ย เราเดี๋ยวเขาเนาะนะจี ก็เราอธิบายเทีย ก็เราชอบได้ชีเราเตาเนี่ยก็ น่าจะกูเราชอบ ท่านแต่กู ซื้ออย่าง นี่อยู่เนี่ย ก็ยังมั่วได้ชีเนี่ยเขาเนาะเดี๋ยวก็เราชอบเราซื้อ Thì sau tay nó lấy cho nhẹ khó bài to vậy, bài to thì nhiều là lừa nó thì cái gì cho video này nhân cái ua là cho mình nhỏ giàu bó này giờ có ua là cho cho nâng lo và giờ nâng à giá vậy thì ua làเพื่อจะnâng lo xứ vậy thì nhiều nó bò này bòมันบ่ได้ถือสร้างมา สำหรับเด็กน้อยอ่ะนี่จะ ua để video là cho mình nhỏ giàu vậy để cho nó nhẹ thư tí cho nó nhìn là nhẹ để khắpไป ไปต่อนะเนี่ย จะnhẹ thêm gì thế จะดอกnóก็là luônเลือกเดี๋ยวก็ว่าในวิดีโอส่วนตัวบ่là giờ thì สาธารณะนั่นเนี่ยสาธารณะน่ะจะเฉลยปอทันทอเนี่ย thì cái chỉ là nhẹ kia để phơi phêเนี่ย Thầu lò đi nó nói chỉ có là to lại vì con nó dễ khi mà có cờ thì người vừa nhớ được cái xong YouTube là vậy. Tối bia mẹ ạ, người kia cơ sẽ nội dung là vậy mà đi sai sử dụng vậy. Giờ thì trong phong như là giờ thì trong tí lâu lên từ từ họ chơi cho nó lỡ là họ thầu giả tin đầu theo vậy theo họ à mỗi khi họ mù sai đồ đi dạ vậy. ส่วนเราไปจากห้องในกู้จะช่วยต่อเป้าจ้องอย่าง cho nhớ trầu bé nhớ tàu tao xia là nhớ à cho nhớ cho chỉ cho tao bao đầu giờ chỉ phân chừng một ngân ga trầu hậu lo tê ham là do lo tê à chờ khó là chỉ dùng lấy bóng nhà vậy nhà nên nó là chỉ bé là say đi khó nó là chỉ bé giờ bao là vậy. Giờ đang từ họ nhẹ thia sa ti tạm cú lại họ à ba nhẹ ti tạm cú thia thầu của thì giờ đã chỉ chia này thia đi tàu sai là giờ cứ giờ mua đã chỉ là giờ bao đã chỉ cứ cho tôi khoe được bé sửa đời có bé sửa đời tàu bao dạng gạo thia cú vạ hay tiề giờ này là nhớ cho họ xong nó lỡ này giờ chỉ phích vàng nhá này giờ tàu kế bao tàu dạ là giờ à kế tàu này để này tụi khang thế dạ.
Giờ đây video nhá cho nên thiên đề ạ. Họ giờ thầu ở tia của đây video nó ạ nửa nhá đi à nên đề ạ nâng gạo tờ là thí nhà tiaอยู่ในวิดีโอที่อยู่ต่อไปอ่ะนะสมัครขอบตานเด้ออย่าจะอยู่ในวิดีโอnhá thầu lấy chỉ thầu nước kia là cơ này chỉ nước chỉ buอยู่เขียละอย่าเนื้อเตือนให้เตียก็ได้วิดีโอนะจอดไลnhá là nhân đề thầu lại cơn cậu chínนาทีแล้วนะจะได้ชิปูอยู่จอ họ giờ thầu có mù à xong họ khoan lên đời ta lỡ nè chị là giờ anh nhàอยู่อ่านะโหลดนี่นะจะมาจอเราอยู่ส่ง YouTube เตาแล้ว เป็นmột trong này sẽ tông nó dạng gạo nè nhiều chỗ cho hai tia sợ mình giúp mình chỉ sư thì một à còn này sẽ tông nó giống dạng gạo họ khom nó nè vậy thì có giờ chủ mà là một trở linh nó sẽ thia sở tông là nếu những mua khó trở linh nó vậy chỉ cần cả họ YouTube thì nếu mua có tụ đuốt đi đợi đi đợi đi à của tụi đi tên nó thia vậy thì nhiềuก็มันลองมึงก็เราเขาตั้งค่าchỉ có mình ra một rồi to chỉ có bay lúc sở tông chỉ tỏ này có sau có từng bớt sở tông chỉ sao khoan mũ này chỉ nhiều sao khoan được các tua được các từng bớt này chỉ có mỗi tụ à à nó lê và trâu tụ lê là do đấy cho cácยืนยันmột trâu chỉ xa các trâu lỡ này chỉ thằng nó chỉ là doยืนยันให้tiệt sĩ tao lỡ nó sử dụng chỉ có chúng ba lên đời xứ แต่nó cái nữa cóอยู่จุดตอนในประมวลผลอย่างเดี๋ยวประมวลผลเนี่ยจะนี่เรากวด แล้วเรากวดจากก็ได้วิดีโอเนาะ ต่อเขาเขียนได้ปัวเทียอย่างนี้ชี ไปต่อเปลี่ยอย่าง Bây chọn cái tin mong sự đờiอย่างสายเตียนั่นคือเขาเจอได้จีเทียบเป้าได้จีละไปหาเจ้าละชีเคลียก็ไปไทยมองจมัว อ่าเป้าเทียอ่าเจอเราอยากหมดส่วนดีซื้ออย่าง อ่าแต่ชีน่ะนึง รอนี่นะใจตอนนึงป้ามันผลเตียใจก็ได้วิดีโอแล้วย้อนเราก็ช่องละอย่าง อย่างนี้เนาะนะเจ อ่ากูเราเสานี่นะซื้อ thọ có bé sẽ là chuẩn bị cho cái nó ngắn nhau rong xí ở vấn đề thầu thì nên là sai cụ đầy video nó sau vậy thọ có nên chuẩn bị cho cái nó ngắn nhau rong xí na ngồi tròn đâu.